สวัสดีจ้า วันนี้ก็ ปั่นจักรยานนะ มาหาเห็ด นี่คือปลาเห็ดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะ พอนั่งปุ๊บ ก็จะเจอ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่ โอ้ มันจะดูยากหน่อยนะ ช่วงเช้าเรามากันแต่เช้า แล้วก็ ป่าบางทีเนี่ย แดดยังไม่ออก มันก็ จะมืดมืด เพราะเห็ดเขาจะสีเดียวกับใบไม้เลย ทุกคน ดู โอ้ย มาไม่ทัน บางทีเขาก็จะชอบอยู่กับเนี่ยต้นเนี้ย เวลาออกก็ ออกใกล้ๆกันนะ นี่อีกหนึ่งดอกเล็กๆ วันนี้ก็ กรี๊ดไม่ไหวแล้ว เพราะว่า มาหาหลายวันแล้วเนาะ วันแรกนะแบบไม่เคยเจอ มันเยอะมากกรี๊ดวิ่งเลย เหยียบเห็ดตลอด นี่ดอกเล็กดอกใหญ่ก็เจอเรื่อยๆนะ ยังออกอยู่ คือช่วงวันแรกที่เจอน่ะฝนมันตกมาหลายหลายวันอ่ะ เป็นอาทิตย์อ่ะ แล้วทีนี้ มันร้อนร้อนมากๆเลยทุกคน เห็ดมันก็ออก
ดอกนี้นะทุกคน
กำลังออก
เยอะมาก
ความสมบูรณ์ของเขาเนาะ นี่ เก็บเห็ดก็ดูกัน ให้ดีๆนะคะ คู่เหมือนเขาเยอะ เอาแต่เห็ดที่เรา รู้จัก เห็ดที่เราไม่รู้จักเราก็อย่าไปเก็บมัน เราก็เก็บแค่คันยุหันเหมือนกัน ขนาดตัวนี้บางทีมันยังมีตัวเหมือนเลยนะ แต่ว่ามันจะแบบ ซีดกว่า แล้วก็มีแบบคล้ายตะข่าย อันนั้นกินไม่ได้นะคะ ก็ชื่อว่าอะไรกันซบปะ สวยงามมาก นี่ทุกคน เจอ อ่ะ วันนี้เจอปะปายนะ วันนี้ไม่กรี๊ดเพราะว่า เจอมาหลายวันแล้ว พอนั่งก็เจออีก ไม่รู้จะเห็นกันไหม นู่น นี่ ชอบเก็บนะ แต่ไม่ค่อยชอบกิน ก็ซื้อ ก็ ขาย พี่เขาขายเราไม่ได้ขายหรอก เราก็ไปแจกเพื่อนๆ นี่ โอ้ยทุกคน เขาน่ารัก ตะมุตะมิ พี่เขาเดินมาแล้วนะ แต่เขาไม่เห็น พอดีว่าเขาตัดต้นไม้นะทุกคนขึ้นหู หัวดำ ตะงาน นี่ สวยงามมาก ทุกคน ใหญ่มาก นี่ สองดอก อยู่ติดกับดอกตะกี้เลย นี่อ้วน ซูโม่ โอ้ ยังกินได้อยู่นะ เดี๋ยวให้พี่เขาอย่างนี้เราไม่ค่อยชอบ ชอบดอกเล็กๆ อวบๆใหญ่มาก เอาไป พี่
มันกำลังแก่
เออ
บอกไว้เลย
เก็บไป
เนี่ยต้องไปเอามันออก
นี่มันขึ้นแถวนี้เนาะ
เธออย่าเอาเห็ดไปไว้ค้างคืนนะ คือทำเลยพี่บอกไว้เลย
เออ
เพราะพี่เคยทิ้งค้างคืนนะ
แล้วหนู
เช้ามาแทบเอาทิ้งจนหมดเลยอะ
ก็นั่นแหละอันที่หนูทิ้งนะ อ่ะ นี่เลยค่ะ เห็ดผึ้งที่ไปเอามาวันนี้นะ ก็ไม่กี่ชั่วโมง ไม่ได้ลุยมากนะคะ สบายสบาย เนี่ยค่ะ โอ้ แต่วันนี้ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่า หอยทากเขากิน เราไปไม่ทันพวกเขา เขาตื่นไวกว่าเรานะ ดู สวยงาม ก็มีถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะวันนี้ อันนี้นะแข็งปุ๊กเลยนี่ นี่ ดีดดังปัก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  ก็ทำความสะอาดมามั่งแล้วเนาะจากในป่า ก็เราก็จะมาขูดเอา สีเหลืองๆแล้วเศษหญ้าเศษใบไม้เศษดินออกอีกหน่อยนึงเนาะ เมื่อยนะทุกคนหาเห็ดเนี่ยอุ้ย คนขยันนี่ลำบาก คนที่สบายคือคนขี้เกียจ